ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Little India เนี่ยอะไรเนี่ย ไปไหนต่อ
ตรงไป
วันตรงไป ว้าว ว้าว นี่มันมีมันมีแบบ ลับๆอยู่ที่หนึ่งคือศาลเจ้าในอินเดีย
อ๋อนี่เหรอที่เธอจะไป
หลายคนจะไม่รู้จักศาลเจ้าเดี๋ยวเราไปขอพรกัน
จริงดิ เขาก็ไม่เคยมา ตรงศาลเจ้าเลย
มีศาลเจ้าลับ
อ้าวนี่มันศาลเจ้าจีนนี่
ใช่ศาลเจ้าจีนอยู่ในอินเดีย เป็นสถานที่ลับมากเดี๋ยวเราขอพร
อ๋อ
เขาเขาขอพรกันยังไงนะนั่ง อยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวแคะแถวอะไร
พาหุรัด
แถวพาหุรัด เป็นร้านที่แบบว่า คลาสสิกเพราะว่าอยู่ในมุก นี่เราสั่งเป็นเกาเหลาเราอยากชิมเฉยๆเพราะว่ากินมาแน่นมากนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกชิ้นอะไรลูกชิ้นแคะ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นแคะมีเต้าหู้
มีเต้าหู้มีหมู อร่อย ขอข้ามไปกินลูกชิ้นกุ้งก่อน แต่กลิ่นหอมมาก ลูกชิ้นกุ้งอร่อย แล้วก็มีเหมือนเป็นลูกชิ้นที่มันอยู่ในลูกชิ้นแคะที่มันอยู่ส่วนบนอะที่ไม่ใช่เต้าหู้อันเนี้ยอร่อย
ชิ้น หมู เนื้อหมูนะอันนี้เป็น
หมู เอ้ยมีเต้าหู้ก็ลูกชิ้นแคะนั่นแหละแต่ว่าไม่มีถั่ว
เป็นลูกชิ้นแคะที่มีเต้าหู้เหลืองกับเต้าหู้ขาว อันนี้เป็นลูกชิ้นหมู
เออ หมูแบบแต่มันเด้งๆอ่ะเหมือนเขาทำเองอ่ะ
เนื้อหมูเนื้อหมูไม่ใช่ลูกชิ้นนี่
แต่อันนี้มันเรียบนะ
อ่าเป็นลูกชิ้นปลาเปล่า อันนี้เป็นปลาปลาเรียบอ่ะปลาเรียวอ่ะ ลับบี้เออลับบี้ อันนี้เป็นปลากลม
ปลาหรือเปล่า
ลูกชิ้นปลาเปล่าปลากลมปะ
เออใช่
ลูกชิ้นปลากลม
เด้งเด้ง
ส่วนนี้ลับบี้ลูกชิ้นปลายาว
ครับเหมือนเขาทำลูกชิ้นเอง หรือไม่ก็
น่าจะทำเองมั้ง จำไม่ได้แล้วไม่ไม่ได้ดูประวัติร้าน
อืม ใช่ ลูกชิ้นปลา อ๋อไม่ได้เป็น เป็นลูกชิ้นแคะแบบทอดกับแบบแบบที่มันไม่ได้ทอด
อ่าเต้าหู้เต้าหู้แบบทอดกับเต้าหู้นึ่ง
อืม ไม่ได้ทอด ใช่
น้ำซุปอ่ะ
น้ำซุปนี่คือกลมกล่อมเลย
เชงเชง
ที่ ไม่เช้งแบบเข้มข้น
อ๋อ
ที่สำคัญก็คือกลิ่นหอมมาก
หอมอะไร
ฮะ
หอมอะไร
ไม่รู้ จะรู้ไหม โอเค ให้ รวมๆ ให้เลยเก้าเต็มสิบเย้